ารย์โอ๊ตเขาหวัดดีไหมนะ
เอ้ย
หวัดดีมันหน่อยหน่อยดิเอามาดิ
อย่าสั่งนะ
ป้าหวัดดีสิ
โอ้ยเดี๋ยวมากันแล้วเนี่ย
ป้ามาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ถึงเลยป้า
เฮ้ยเดี๋ยวพักให้คนโดนจิตใจหน่อย
เอาหวัดดีป้าหวัดดีหวัดดี
สอนกูอย่างนี้นะชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ตำรวจฟังทุกเมื่อเลย
ป้าหวัดดี
โอ้ย
หวัดดีก่อน ก็หวัดดี FC ไงครับ
เนี่ยมึงสอนอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้คนทั้งบ้านนี่รู้หมดเลย
แล้วก็ไอ้คนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยมันดังเกิน
เห็นไหม ดังหน่อยเบาหน่อยดังหน่อยเบาหน่อย
ป้าก็เอาแต่พอดีสิครับ
เฮ้ยไม่ต้องพูดพอดีเลยมึงไม่ใช่คนที่นี่พอดีเลย
ป้าเอาแต่พอดีป้าอย่าเยอะจะตบปากไปโน่น
เดี๋ ยวพี่โนพี่ศักนินมา
เอาละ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 
มา
ผมขายของทำไมอ่ะ
จะกัดเลย
เอา
มีฟันด้วยเหรอมีฟันเหลือด้วยเหรอ
นี่แหละพระสงฆ์บอกใจเย็นๆนะรัตนา
พี่ตายเปิดได้ไหมพี่ยาเปิดให้พี่หน่อย
คนมันตายเขาพูดจะเอาปืนแอบยิง
เออ
เอาอาจารย์
ครับผม
อาจารย์โอ๊ตมาได้ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมไม่ถึงใช่ไหม
เดือนสองเดือนแล้วครับ2 เดือน
2 เดือนบ้าเลยมึงเพิ่งมาอาจารย์
สองเดือนครับเดือนแรกเดือน
ยังไม่ถึงหนึ่ง
2 เดือนแล้ว2 เดือน2 เดือน
มาแต่เดือนที่แล้วเดือน
อะ
2
นี้เดือน
สองเดือน
เดือน
สอง
แล้วเออใช่ใช่เดือน
เดือนสองเดือนแล้ว
แต่ทำไมผมเพิ่งคุยกับมันอ่ะ
กว่าแล้วดีกว่า
สองเดือนแล้วครับ
อันนี้
2เดือนแล้ว
สองเดือน
อันนี้เข้าเดือนที่สอง
เข้าเดือนสองแล้ว
เดือนสองเดือน
เข้าเดือนที่สอง
ก็เพิ่งได้เดือนเดียว
นะ
เหรอ
อาจารย์โอ๊ตมาได้เดือนเดียวปรากฏว่าดีขึ้นครับ
เดือนสองเหรอเดือนสองหรือเดือนหนึ่งวะ
ปรากฏว่าดีขึ้น
เดือน
รัตนาอยู่ได้ปีหนึ่งก็ดีขึ้นครับดีทั้งปาก
อ๋อเอออ๋อ แต่ผมไม่ได้นี่ไง
รัตนาเนี่ยพอใช้ทำการโอ๊ยโอ๊ยหายใจไม่ออกโอ๊ยเจ็บแขน
เฮ้ย
จะตายอ่ะ
โอ๊ยปวดขาเหมือนคนจะตายแต่ตอนจะแดก
นี่แหละคนประเภทนี้จะตายเร็ว
อ่ะอาจารย์ขายของก่อน
ครับผม
อาจารย์ขายของก่อน
ดังๆนะอาจารย์ดังๆ
อาจารย์ขายของดังๆ
ครับผมผลิตภัณฑ์
นะดังๆนะ
ดังๆดังๆดัง
ดังๆอาจารย์
ปลากระป๋องดรพีนะครับ
ดังๆดังๆดัง
กินแล้วบอกเลยบอกตามตรงเลยว่าแข็งแรงครับแข็งแรง
ดัง ดังไป ดังไป
ผลิตภัณฑ์ดรพีผลิตภัณฑ์ดรพีนะครับปลากระป๋องนั้นโอเคครับช่วยกันซื้อนะครับช่วยกันซื้อนะครับ
ขายไป F เลยฮะ F เลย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  คอมเมนต์ F คอมเมนต์ F เลย
โอเคครับโอเค
คอมเมนต์ F คอมเมนต์ F คอมเมนต์ F เลย
ปลากระป๋องดรพีนะครับ
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ F เลย F เลย
ตัวโตโตนะครับตัวโตโตแล้ว
F เลย F F เลย F เลย
มันจะมุดอย่างนี้ครับมุดอย่างนี้ปลากระป๋องมุดอย่างนี้ครับแล้วโผล่อย่างนี้ครับ
F เลย ไอ้ เขาขายของ F เลย F เลย F เลย
มึงทำอย่างนี้นะเดี๋ยว
กินแล้วเหมือนพญานาคครับเหมือนพญานาคอย่าจับพญานาคลงปลากระป๋องนะครับ
F เลย F เลย F F เลย ป้าทำไม
มึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะพระสงฆ์บอก
ป้าไม่ช่วยขายผมก็เงียบปากสิครับ
เอ้ยมึงทำอย่างนั้นในหูกูทำไมล่ะ
ป้าผมอยู่ตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับป้า
เฮ้ย
ไออาจารย์โอ๊ตขายผมก็ FC ครับคอมเมนต์ F เลยครับ
เดี๋ยวเหอะพระก็จะจัดการ
แล้วก็มีคนที่ไม่ขายแต่ว่าคนอื่นเขาหน้าตบไหมอ่ะ
โอ้ย
ก็คุณไม่ช่วยขายคุณก็เงียบปากสิครับ
พระ อย่าชี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวอะไรก็จะเกิดขึ้นเพราะพระบอกกับเรา
คุณไม่ได้ช่วยผมขายคุณก็เงียบปากไปเลย
มึงมาอยู่บ้านกูทำไม
มันไม่เกี่ยวจะอยู่บ้านขายอาจารย์โอ๊ตขายไป
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจ
เอาครับผม
ขายต่อ
มา
ผลิตภัณฑ์นะครับปลากระป๋องดรพีนะครับ
ดังๆอาจารย์ คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ F นะครับ
ตัวโตโตครับตัวโตหนึ่งกระป๋องบรรจุสองตัวสามตัวสี่ตัวครับ
คอมเมนต์ F นะครับคอมเมนต์ F นะครับ คอมเมนต์ F นะคอมเมนต์ F นะครับ
เลือกกระป๋องไหนกระป๋องไหนครับกระป๋องไหนครับกระป๋องไหน
F นะครับ F นะครับ F นะครับ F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 
โอ้กระป๋องนี้สี่ตัวครับของดสี่ตรงๆครับสี่ตรงสี่เดียวสี่
F F F นะครับ F นะครับ F นะครับ อะไรป้าทำอะไร
เฮ้ยมึงไงเดี๋ยวเกิดไม่หลังพระจะจัดการให้คนแอบยิง
ป้าไม่ช่วยขายป้าก็เงียบปากสิครับ
เฮ้ยกูไม่เงียบแล้วนะ มึงมาพูดอย่างเงี้ยเหรอว่ากูทำอะไรอ่ะ
อะไรผมยังไม่ว่าอะไรป้านะ
เฮ้ยมึงก็อย่ามาอยู่บ้านนี้เลยพระสงฆ์บอก
ป้าผมยังไม่ได้ว่าอะไรป้านะ
ตีนกระทืบมาเลย เฮ้ย
ผมจะขายของป้าก็เงียบปากเอา
แล้วมึงมาทำดังอย่างนี้ทำไมล่ะ
ก็ FC เขาคอมเมนต์เขาต้องกด F สิครับ
เฮ้ยมึงมองอาจตัวมึงเองในบ้านกูอ่ะ
ไม่เกี่ยวป้าผมขาย FC
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นอะไรอะไรอ่ะ
คุณก็เงียบปากสิครับ
เฮ้ยกูไม่ กูรู้ตัวดีนะบ้านกูทำอะไรกันอ่ะ
คุณก็อุดหูดิคุณอุดหูดิคุณอุดหูดิ
เฮ้ย
อุดไปดิ
สัตว์
หลบหูดิตบปากเลย
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะคนแถวนี้ก็แอบมองกันแล้ว
FC ที่อยู่ในช่อง TikTok สนใจสินค้าเข้าไป
พระดนใจ
F ในเพจหมอปลาปลาป๋องดรพีนะ FC ในช่อง TikTok นะแล้วจะช่อง YouTube นะก็คอมเมนต์ใน แต่ถ้าตอนนี้เราเปิดรับสมัครเซลล์ฟรีแลนซ์ไม่จำกัดวุฒิก็โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจหมอปลาปลาป๋องแล้วตอนนี้ในกรุงเทพนะมีวางขายจำหน่ายตามร้านค้าเกือบทั่วไปครับถ้าร้านค้าไหนมีบอกตะกิดก็เลยครับว่าให้สั่งสินค้าดรพีกระป๋อง10 กว่าบาทเองถูกมากถือว่าถูกมากในยุคนี้แล้วปลาเกรดเออาจารย์โอ๊ตขายไปแล้วก็ปลาเกรดเอครับคอมเมนต์
ครับปลาป๋องฮะ
F นะฮะคอมเมนต์ F เลยครับคอมเมนต์ F นะครับคอมเมนต์
ปลากระป๋องดรพีนะครับ
F เลย คอมเมนต์ F นะฮะ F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 
บอก ตรงๆนะครับตอนนี้นะครับกำลังพัฒนาอยู่ครับ
F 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 F
กำลังพัฒนาอยู่ครับกำลังพัฒนาอยู่
ชีวิตจริงนะกูสวดภาวนาแล้ว
ส่วนตัวนี้ครับส่วนตัวนี้ครับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้ารส
น้ำปลาร้าปรุงรส
ปูม้า
ปูม้าดรพีนะครับและตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ครับ
พัฒนาขายอยู่เอาเลย
กำลังพัฒนาอยู่ครับตอนนี้นะครับ
คอมเมนต์ F เลย
แม่รัตนาอาจจะปากแห้งและปากเผือกนะครับ ครั้งต่อไปคราวหน้า1 อาทิตย์นะครับแม่รัตนาจะสวยและปากแดงกว่านี้ครับ
อ้าวดังดังดัง
แม่รัตนาห่อเล แรงฤทธิ์กว่านี้ครับ
ไปทำปากแล้วไม่เชื่อเขาขายก็เงียบปากไปเขาช่วยก็เงียบปากเลยคนอื่นเขาขายอ่ะ
ก็ไม่ต้องมาสอนกู มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมาจริงแล้ว
เขาขายไปเขาขายไปขายไป
ชีวิตจริงพระจัดการแล้ว
ผลิตภัณฑ์ดรพีนะครับปลากระป๋องนะครับ
ขายไป เงียบปากเขาขายอยู่
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
เฮ้ย
ก็เงียบปากเขาขายอยู่ไง
รสปลาร้าสูตรปูม้านะครับสูตรปูม้าครับตอนนี้หมากำลัง
เขาขายอยู่ไม่เหรอ เงียบปากเงียบปาก
คึกอยู่ครับ
จะไปจัด
หมากำลังคึกอยู่อาจารย์โอราชสีเบอร์8ไม่ยินยอม
ขายไป
เพราะมาที่นี่
ขายไปเงียบปาก
หมาไปกำลังคึก
เงียบปากเขาขายอยู่
เขาก็พูดแล้ว
เงียบปากพูดแล้วอ่ะเงียบปากดิ
มึงเงียบตลอดเวลานะ
อีก1 อาทิตย์เท่านั้นครับอีก
เฮ้ยขายของ
เนี่ยพี่โนดมา
1อาทิตย์เท่านั้นครับ
ขายของอยู่ปะ
พระจัดสรรความเป็นจริงใน
สีหน้าและหน้าตา
เงียบปากดิ
บ้าน
บอกตรงๆ
เย้ย
ขายของอยู่ก็เงียบปาก
กูพูดอะไรเหี้ย
สวยสดงดงามอย่างนี้
อาจารย์ขายไป
และรัตนาหอเลกลับมาชิดเหมือนเดิมครับ
คอมเมนต์ F นะคอมเมนต์ F ครับน้ำปลาร้ารสปูม้าของเรารสชาติไม่เหมือนยี่ห้ออื่นครับเพราะของเราเป็นรสปูม้าต้องลองครับ FC ต้องลองตัวเนี้ยพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้อร่อยจริงใช้แค่นิดเดียวเพราะมันเข้มข้นอ้าวจานน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่า
เอานี่วางก่อนเอานี่วางก่อนดังๆดัง
น้ำผึ้งป่าแท้ น้ำผึ้งป่ามาจากป่าแท้ๆแล้วมาจากภูเขาแท้ๆนะครับ แล้วบอกตรงๆเขาแถวนี้นะครับ มีน้ำผึ้งเยอะ
กูพูดอะไรนะ
แต่ละรังนะครับ
เฮ้ยเจ๊
ฟังไว้นะครับ อย่าตีนะครับ
เออมึงเนี่ยกูจะบอกความจริงกับตระกูลกูหมดเลย
น้ำผึ้งกำลังขายดี ใครมีน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเอามาให้รัตนาถ้าแม่รัตนากิน หรืออาจารย์ปานะครับ บอกตรงๆครับ ตัวผึ้ง อาจารย์โอ๊ตไม่ต้องการ ต้องการ
น้ำผึ้งป่าครับ ของเราน้ำผึ้งป่าของแท้100% 100%ยังไง เพราะมันคือน้ำผึ้งป่า มันไม่มีสารเคมีตกค้าง เพราะมันเป็นดอกไม้ป่า เพราะมันคือดอกไม้ป่า น้ำผึ้งป่าครับสิครับ น้ำผึ้งป่าตาด็อกเตอร์พี่ อาจารย์ อันนี้ยาสีฟันยาสีฟัน
นะครับยาสีฟันปากดีนะครับ บอกตรงๆนะครับ ตอนนี้อาจารย์โอ๊ตยังไม่มีตังค์ซื้อยาสีฟันนะครับ ที่มาราชที่มาพัฒนาที่สุราษฎร์หรือเพชรบุรีนะครับหรือเขต8นะครับ เขต6เขต7เขต6เขต7เขต8นะครับ ที่เราเริ่มต้นมาที่บอกว่าอาจารย์โอ๊ต ราชสีห์เบอร์8มาพัฒนาที่สุราษฎร์นะครับ บอกตรงๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อยาสีฟันนะครับ ถ้าใครสนใจอยากให้อาจารย์โอ๊ต ปากดีพันนี้นะครับ ช่วยซื้อยาสีฟันให้หน่อยนะครับ
นี่เมียโทรมา จ๋าที่รัก
โอ้โหหน้าตาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ที่รัก ขายของอยู่จ๋า
โอ้โหหน้าตาเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
ไม่มันหลุดไปใช่ไหม
บอกตรงๆนะครับเทหน้าตาเป็นอย่างนี้ อาจารย์โอ๊ต
ไม่เป็นไรพอแล้ว
นอนไม่หลับ
เขาคุยกันไหม เอา
เป็นอย่างนี้
ไม่ขายไปขายไป
ยาสีฟันสไตล์ปากดีนะครับ บอกตรงๆนะครับ ตอนนี้อาจารย์โอ๊ตปากดีไม่ได้
อ่ะขายไปขายไป
ยาสีฟันสไตล์ปากดีนะครับ สไตล์ใครสไตล์มานะครับ สไตล์อาจารย์โอ๊ต ราชสีห์เบอร์8นะครับ อย่างนี้ครับ
จ๋าเป็นไงบ้างขายไปจ้ะ
สไตล์ปากดีครับอาจารย์โอ๊ตถึงอาจารย์ปา
ขึ้นไหมอ่ะ ป้าน้องจะคุยด้วย
ใคร
น้องเมียผมไง
จำได้ไหม
เมียผมไง
จำได้ไหม
จำไม่ได้เลยเหรอ
กูจำไม่ได้สักคน ป้าบอกเรา
ใครอาจารย์ด้วยใครก่อนได้คุยกับเมีย
ยาสีฟันสไตล์ปากดีนะครับ
เป็นไงบ้าง
แปรงแล้ว
งั้นแป๊บนึง
บอกตรงๆว่าฟันแข็งแรงครับฟันแข็งแรง
ภาพดับ5 วิ
ฟันแข็งแรงอาจารย์ปากำลัง
อาจารย์บอกผู้ชมดีว่าภาพจะดับ5 วิแต่เสียงยังอยู่จะเปลี่ยน
ภาพจะดับไป5 วินาทีนะครับ เสียงและการถ่ายทอด
ยังอยู่
นะครับยังอยู่เลย
จะเปลี่ยนแบต จะเปลี่ยนแบตกล้องบอกเขา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตแป๊บนึงครับแป๊บ
อาจารย์เก่งกว่าป้ารัตนาอีก
อืม
พี่ต่ายกลางคืนเขาชวนออกไปไหนอย่าไปนะ
อืม
เขาชวนไปแดกไส้นะเนี่ย
ปากมึงพูดอย่างนี้ยพระสงฆ์บอกกับเราเลยนะจะตายเร็วนะรัตนา
ชอบถอด ชอบอะไรชอบถอดหัวกระไส้ใช่ไหม
เออ
ใจเย็นๆตกบุญคุณนะถึงจำแม่น
เอาสายก่อน
ที่บ้านผมนี่หายไปหลายคนแล้วนะ
ตายไปเลย
เมื่อคืนเขาบอกในโรงครัวไก่หายตัวหนึ่งอ่ะ
FC ฮะFC ครับ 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 อะไรปอน
เอาแล้ว
เปลี่ยน
เอายาสีฟันสมุนไพรรุ่นปากดีใช้แล้วปากดีดีจริงๆดียังไงดีแบบรัตนาไง
ไม่ต้องมาพูดถึงกูหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ความจริงเลยพระโดนใจแล้ว
พระดวงใจว่าไง
บ้านในที่เกิดขึ้นนี่ไม่ใช่ความจริง
FC คอมเมนต์ F นะ FC คอมเมนต์ F เลย
ก็พูดถึงพี่ศักนินละ
ยาสีฟันเพราะ เงินทุกบาททุกตังก็กลับคืนสู่สังคมนะครับกำไรของเราไม่ได้บวกอะไรมากมายไก่กองฮะยาสีฟันสมุนไพรรุ่นปากดีเนี่ยผมแนะนำว่ามันดีจริงๆฮะดียังไงดีมากๆเลยบอกก่อนมากๆยังไงมากๆแบบป้ารัตนาป้ารัตนาปากดีไหมล่ะ คนลดไปเยอะเลยปอน พอแล้วมั้งปอน นะ20 นาทีพอ
ได้จ้ะ
อ่ะสำหรับค่ำคืนนี้ครับเราพอก่อนเพราะว่า เดี๋ยวให้ป้ารัตนาไปพัก นะโอเคนะป้าสวัสดีสวัสดี
เวลาพี่ พูดดีอะนะ
สวัสดีพอก่อน โอเคพอ มันหายไปเลย